บทความไม่มีหัวข้อไม่มีซับหัวข้อ ฮัดสันยังคงพิสูจน์ให้เห็นถึงคุณภาพ ความทุ่มเทและจิตวิญญาณของผู้เล่นทีมชาติไทยที่พร้อมจะก้าวขึ้นเป็นกำลังหลักในเกมสำคัญ การลงสนามในนัดล่าสุดของเขากลายเป็นจังหวะที่ทุกคนจับตามอง เพราะไม่ใช่แค่การทำประตูแต่เป็นการสร้างความแตกต่างให้ทีมไทยตั้งแต่ต้นเกม ขณะที่กระแสของแฟนบอลทั้งในสนามและทางออนไลน์ต่างเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เมื่อเห็นว่าทีมชาติไทยกลับมามีความคม ความดุดันและความมุ่งมั่นที่ชัดเจนขึ้นกว่าเดิม การที่ไทยยิงนำก่อนแล้วสามารถรักษาสกอร์พร้อมเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จทำให้เกมนี้กลายเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่สร้างความหวังให้แฟนบอลอย่างมาก สิ่งที่ทำให้ชื่อของฮัดสันถูกพูดถึงอย่างรวดเร็วคือความเร็ว ความแข็งแกร่งและการตัดสินใจที่เฉียบขาดตลอดทั้งเกม เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นที่ทำประตูได้เท่านั้น แต่เป็นคนที่กดดันกองหลังคู่แข่งตลอดเวลา ทำให้เกมรุกของไทยมีความหลากหลายและน่ากลัวขึ้น การเคลื่อนไหวของเขาในพื้นที่สุดท้ายถือว่ามีประสิทธิภาพสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นการฉีกตัวออกไปเล่นด้านข้าง การลงต่ำมารับบอลหรือการจบสกอร์แบบมีคุณภาพทุกอย่างนี้สะท้อนให้เห็นว่าฮัดสันกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ฟอร์มดีสุดในชีวิตการค้าแข้งก็ว่าได้ ในเกมนี้ทีมชาติไทยไม่ได้เน้นการครองบอลอย่างเดียว แต่เล่นด้วยความเร็วและความแม่นยำในจังหวะสำคัญ การประสานงานกันระหว่างกองกลาง กองหน้าและฟูลแบ็กมีความลื่นไหลอย่างเห็นได้ชัด จังหวะได้ประตูก่อนถือเป็นการปล่อยพลังของทีมที่เตรียมตัวมาอย่างดี ฮัดสันอาจเป็นคนทำประตูแต่แรงผลักดันที่มาจากเพื่อนร่วมทีมทุกตำแหน่งทำให้ไทยสามารถเปิดเกมรุกได้อย่างมีคุณภาพ สิ่งนี้ทำให้คู่แข่งตั้งเกมของตัวเองไม่ได้ กลายเป็นความได้เปรียบสำคัญที่ทำให้ทีมไทยครองความมั่นใจตลอดทั้งเกม กระแสในโลกออนไลน์พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบการเล่นทีมไทยอย่างมาก โดยหลายคนชื่นชมความรวดเร็วความไม่ลังเลและความเป็นทีมเวิร์กที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ต่างชาติก็ให้ความสนใจมากขึ้นเพราะฟอร์มของฮัดสันและเพื่อนร่วมทีมไทยกำลังกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในเส้นทางบอลระดับภูมิภาคที่กำลังเข้มข้นขึ้น ความจริงที่ว่าทีมไทยสามารถเก็บ 3 แต้มในเกมที่กดดันแบบนี้ทำให้หลายคนเริ่มมองว่าทีมชาติไทยชุดนี้อาจกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของเกมรุกที่มีความหลากหลายและแข็งแกร่งกว่าเดิม ระหว่างเกมโค้ชของทีมชาติไทยเองก็มีการปรับจังหวะ ปรับแท็กติกอย่างต่อเนื่องทั้งการเปลี่ยนตำแหน่งการส่งผู้เล่นตัวสำรองลงมาเติมคุณภาพในช่วงเวลาสำคัญ ซึ่งตรงนี้ทำให้เห็นว่าทีมไทยไม่ได้เล่นแบบตามสถานการณ์ แต่มีแผนที่ชัดเจนตั้งแต่ต้นจนจบเกม การส่งแตงโมลงสนามเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ถูกพูดถึง เพราะเขาเป็นผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างได้ดี มีความรวดเร็วและมีการจ่ายบอลที่แม่นยำในพื้นที่แคบ การลงสนามของเขาช่วยเพิ่มความต่อเนื่องในการครองเกม และช่วยรักษาสมดุลในแดนกลางส่งผลให้ทีมสามารถจัดการเกมรับและตอบโต้ในจังหวะสำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาเหตุที่โค้ชเรียกด่วนอีก 3 นักเตะเข้ามาสู่ทีมก็เป็นเพราะต้องการเสริมความแข็งแกร่งในหลายตำแหน่ง การแข่งขันระดับชาติไม่สามารถหวังพึ่งผู้เล่นกลุ่มเดิมได้ตลอดเวลา ผู้เล่นที่มีฟอร์มดีในลีกจำเป็นต้องได้รับโอกาส และการเรียกตัวครั้งนี้เป็นการพิสูจน์ว่าโค้ชกำลังมองหาความหลากหลายในการเล่นมากกว่าเดิม นักเตะทั้ง 3 รายที่ถูกเรียกเสริมเข้ามาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพ สามารถยกระดับเกมรุกเกมรับและเพิ่มมิติให้กับทีมได้ผู้เล่นบางคนมีความเร็วบางคนมีความแม่นยำในการผ่านบอลและบางคนมีความแข็งแกร่งทางร่างกาย ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ทีมไทยมีตัวเลือกมากขึ้นในการเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่หลากหลาย หลังจากที่ทีมไทยยิงนำก่อนด้วยจังหวะการจบสกอร์ของฮัดสัน เกมเริ่มเปลี่ยนไปทันทีคู่แข่งเริ่มออกอาการลนเพราะต้องเร่งเปิดเกมรุกเพื่อทวงประตูคืน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดคือเกมรับของทีมไทยในนัดนี้แข็งแกร่งมาก ฟูลแบ็กสองข้างปิดพื้นที่ได้ดี กองหลังตัวกลางอ่านเกมและสกัดบอลอย่างมั่นใจ การประกบตัวเป็นไปอย่างมีวินัยและละเอียด การลดช่องว่างระหว่างแท็กติกในสนามช่วยให้ทีมสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เกือบทุกจังหวะ แม้ว่าคู่แข่งพยายามบุกหนักแต่ก็ไม่สามารถเจาะทะลวงแนวรับไทยได้ง่าย จนทำให้พวกเขาเสียความมั่นใจไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันเกมสวนกลับของไทยกลับดุดันกว่าเดิม เพราะฮัดสันยังคงเป็นคนที่วิ่งเข้าหาพื้นที่ว่างอย่างต่อเนื่อง ความเร็วของเขาทำให้กองหลังคู่แข่งต้องถอยลงลึก ทำให้พื้นที่แดนกลางของไทยเปิดกว้างขึ้น การผ่านบอลไหลลื่นมากขึ้น และโอกาสในการทำประตูก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย แม้จะไม่ได้ยิงเพิ่มในช่วงท้ายเกม แต่ไทยสามารถรักษาสมดุลได้ดีตลอดจนเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น สร้างความดีใจให้แฟนบอลทั่วประเทศอย่างล้นหลาม ผลงานของฮัดสันในวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านสภาพร่างกายเทคนิคและความเข้าใจเกมเขาค่อยๆพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติไทยได้ การทำประตูเพียงครั้งเดียวอาจไม่ใช่ทั้งหมดของเกม แต่พลังงานแรงบันดาลใจและความมั่นใจที่เขาเติมให้เพื่อนร่วมทีมคือสิ่งที่ทำให้ไทยคว้า 3 แต้มอย่างงดงาม การแข่งขันที่เหลือต่อจากนี้แฟนบอลชาวไทยเริ่มคาดหวังมากขึ้นว่าฮัดสันจะสามารถแบกเกมรุกได้ในหลายแมตช์และอาจกลายเป็นดาวยิงหลักของทีมในอนาคต หากเขาสามารถรักษาฟอร์มแบบนี้ได้ต่อเนื่อง โอกาสในการยกระดับทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินจริง และความหวังของทีมไทยในรายการสำคัญต่างๆ อาจกลับมาสดใสอีกครั้ง การเรียกตัว 3 นักเตะด่วนของโค้ชก็เป็นอีกหนึ่งความหวังใหม่ในการสร้างทีมชาติไทยให้มีความหลากหลายทางแท็กติกมากขึ้น แต่ละคนมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน ซึ่งสามารถปรับใช้ได้ตามสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ต้องการความเร็ว เกมที่ต้องการความนิ่ง หรือเกมที่ต้องการความแข็งแกร่งทางร่างกาย สิ่งนี้ทำให้ทีมไทยมีความพร้อมในการเจอกับคู่แข่งทุกแบบ ทั้งทีมที่เล่นเกมรุกดุดันทีมที่เน้นการครองบอลหรือทีมที่เน้นความเร็วอย่างเดียว นอกจากนี้การเสริมผู้เล่นใหม่ยังช่วยให้เกิดการแข่งขันภายในทีม ซึ่งจะผลักดันให้ผู้เล่นทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด หลังเกมนี้ฮัดสันได้รับเสียงปรบมือจากแฟนบอลที่ยืนลุกขึ้นชมอย่างต่อเนื่อง เพราะเขาไม่ใช่แค่ผู้ทำประตูแต่เป็นตัวแทนของความหวังใหม่ที่แฟนบอลไทยรอคอยมานาน การมีผู้เล่นที่สามารถสร้างความแตกต่างได้จริงในเกมระดับทีมชาติถือเป็นสิ่งที่หายาก และการได้เห็นฟอร์มอันยอดเยี่ยมแบบนี้ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าทีมไทยกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างมีพลัง การเก็บ 3 แต้มในเกมนี้จึงไม่ใช่แค่ผลการแข่งขัน แต่เป็นสัญญาณว่าทีมชาติไทยกำลังกลับมามีตัวตนในสนามฟุตบอลระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพผู้เล่นแท็กติกการเล่นความทุ่มเทของทุกตำแหน่งหรือการส่งเสริมผู้เล่นหน้าใหม่ ทั้งหมดนี้ประกอบกันกลายเป็นภาพใหญ่ที่ทำให้แฟนบอลรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แฟนบอลไทยต่างหวังว่าฮัดสันแตงโมและนักเตะใหม่ทั้ง 3 คนจะสามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมในเกมถัดไป และส่งพลังให้ทีมไทยเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง การแข่งขันในอนาคตจะยิ่งเข้มข้นขึ้น คู่แข่งก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นแต่ถ้าทีมไทยยังเล่นแบบวันนี้ได้อย่างต่อเนื่อง ทุกคนก็มีสิทธิ์หวังถึงความสำเร็จที่มากกว่าเดิม และฮัดสันอาจกลายเป็นตำนานบทใหม่ของทีมชาติไทยในที่สุด